ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ เครื่องที่ผมอัปเดตให้ดูเมื่อเช้านี้นะครับเครื่องมือสองนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เครื่องนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ชุดบดแกลบผม ผมใส่ให้แล้วนะครับปกติมันจะออกมาเป็นลำหยาบนะครับผมใส่เพิ่มเข้าไปให้นะครับ ระบบหัวสีเป็นแซมสาม ครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ หัวบด หัวบดลูกค้าให้ผมใส่ใบมีดเพื่อที่จะไปสับต้นกล้วยสับ สับหญ้านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันบดละเอียดออกมาอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จครับ อ่ะมาดูการทำงานกันครับเครื่องมือสองราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ เหมือนเดิมครับช่วงแรกยังไม่ขัดนะครับ ก็ มอเตอร์นะครับผมแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันจะอัดหนักๆได้ไหม อ่ะผมเริ่มขัดแล้วนะครับ นะครับหน้าแฟนแฟนสามเริ่มทำงาน เครื่องบล็อกเดียวกันนี้นะครับเครื่องบล็อกเดียวกันนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็น่าจะมาอีก นะครับรอดูก่อนนะครับ แต่ว่าสภาพเดียวกัน ข้างในผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ว่าจะได้ของเก่านะครับเก่าแค่สีแค่นั้นนะครับ อ่ะกระแสไฟเริ่มนิ่งแล้วครับเห็นไหม สิบห้าสิบหก อ่ะเพราะว่ามันมี ชุดพัดลมบดด้วยนะครับ ดูครับเม็ดข้าวจะสวยไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีเม็ดหักบ้าง ผมปรับแต่งนะครับ ก็ ในราคาเครื่องนี้ที่ผมขายนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากใส่ชุดร่อนชุดร่อนตะแกรงเสริมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราก็เพิ่มตังค์ได้นะครับ ชุดละ สามพัน บาท นะครับ ก็ถ้ามีชุดร่อนบนมันก็เหมือนจะท็อปแล้วครับ ก็จบนะครับไม่มีอะไรจะไปใส่แล้ว แต่ถ้าอยากได้อย่างเป็นสีอย่างนี้เลยใช้งานหนักๆได้สบายนะครับ มอเตอร์ผมปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับกระแสไฟเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มสิบหก สิบห้า สิบหก สิบห้า สิบหก แต่ถ้าผมใส่คาปารันตัวที่มันกระแสไฟสูงๆเพิ่มขึ้นอีกก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม นะครับ อะไหล่ข้างในนะครับลูกปืน แกนสีข้าวนะครับระบบสีข้างในผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับก็เหมือนของใหม่นะครับแต่ว่า สภาพสีดูเอา มันก็ อาจจะ สีไม่สวยเหมือนในโชว์รูม แต่ว่าใช้งานหนักๆสบายครับ รับประกันได้เลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับผม เครื่องที่ไหนครับเนี่ย มันมีแต่แคนบ่ครับ มันแคนบ่ครับอ่ะ แสดงว่าระบบพัดทำงานเต็มร้อยแล้วนะครับ แล้วที่นี่ปัญหามอเตอร์บาดเนี่ยครับ ควบคุมความร้อนทำงานหรือเปล่าครับ อ๋อ อันที่พ่อเอามาเมื่อวานนี่บอกพ่อ อ๋อ พ่อจะเข้าหน้าเปลี่ยนมันออกมาสิครับ อ๋อ อืมอืมครับ ได้ผมเบิ่งไง ได้ครับพ่อ ผมเบิ่งนะครับ
นี่แล้วครับนี่เห็นปะ เห็นปะ
ยังไม่เห็นครับ เปิดกล้อง
ได้มาเปิดอะไรยาย มาเปิดดูเปิดแล้วดู เปิดได้แล้ว หนามฟัง
พ่อสั่งตั้งแต่แกงไปเนาะหมู่บ้านนี้เนาะครับ แม่นบ่ครับพ่อ เจอกระแสไฟที่มอเตอร์นะครับทีนี้
เปิดกล้องนี่นะเปิดกล้องนี่แล้ว ช่างเห็นว่าลุงสีนี่ครับ
ได้ครับโล่งสีพอเป็นรุ่นไดนอ
นี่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  ยี่ห้อจะไปย้าย
ผมก็เห็นโล่งสี
ผมเห็นว่าเอานี่ล่ะคือเปิดกล้องแล้วแต่มันเป็นอะไร
ปินหน้าโทรศัพท์พ่อไปหาโล่งสีครับเออ
นี่บ่ เห็นว่า
เปลี่ยนแกนสีเหรอมันแกนที่ครับ
อัน อันคำตะแกรงกูซื้อตะแกรงน้ำเจ้ามา
ครับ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  อ่านหน้าแปลนพ่อหน้าแปลนตัวปั๊บตัวปั๊บขัดขาวขัดว่าขาวพ่ออยู่ไหนครับ
อันนี้เลยเหรอครับ
ไปได้อันเอากล้องเข้าไปเบื้องไงพ่อ
นี่
อ่า พ่อเห็นน็อตเบอร์สิบข้างหน้าบ่ ความจริงนี่ผมอยากให้ใส่แซมสามด้วยนะพ่อ
นับตัวนี้บ่
แม่นครับพ่อขันเข้าไปอีก
อันนั้นยางมันนี่บ่ครับ
ขันน็อตเบอร์สิบเข้าไปครับ
โอ้
ขันเข้าไปให้ บ่ให้มันไปกดกับมัน ขันเข้าไปอีก